สวัสดีครับมุมสังเวียนนะครับวันนี้มุมสังเวียนจะมาเกาะติดตาชั่งนะครับบวกกระแสเรทในมวยช่อง3นะครับศึกจ้าวมวยไทยถ่ายทอดสดทางช่อง3ขึ้นชกกันวันเสาร์ที่6สิงหาคม2565นะครับเวลา 12:20 น.โดยประมาณนะครับมุมสังเวียนก็เลยถือโอกาสนี้นะครับนำข้อมูลเกาะติดตาชั่งบวกกระแสเรทนะครับมาฝากกับแฟนมวยทุกท่านเพื่อเก็บไว้พิจารณาสำหรับการลงทุนกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอฝากกับแฟนๆเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับแฟนๆท่านใดที่รับชมและชอบนะครับก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดถูกใจกด Subscribe และก็กดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจที่ดีแก่กันด้วยนะครับและเพื่อเป็นการป้องกันการถูกปิดกั้นการมองเห็นนะครับและป้องกันการค้นหาคลิปวิดีโอไม่เจอนะครับแนะนำแฟนมวยนะครับให้กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้ไม่ถูกปิดกั้นการมองเห็นแล้วก็จะได้ไม่พลาดกับคลิปวิดีโอทุกคลิปวิดีโอของมุมสังเวียนเลยนะครับฝากด้วยนะครับกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งด้วยครับ ฝากสปอนเซอร์ใจดีของเราด้วยนะครับสำหรับท่านใดนะครับกำลังมองหาที่ออกตัวบังทุนชอบลุ้นชอบเชียร์นะครับแอดไปที่ @muaydung @มวยดังครับสมัครฟรีรับยูสก่อนเริ่มนะครับระบบอัตโนมัติที่ดีที่สุดมั่นคงบริการดีต้องแอดมวยดังครับ และสำหรับแฟนมวยท่านใดนะครับกำลังมองหามวยหูอยู่นะครับผมขอแนะนำนะครับมวยหูเล่เจ็ดสีนะครับโทรศัพท์หรือว่าแอดไลน์ไปที่ 0884946035 ครับ สู้ได้แน่นอนครับ เราจะมาเริ่มการเกาะติดตาชั่งกันเลยนะครับโดยที่มวยช่อง3นะครับศึกจ้าวมวยไทยถ่ายทอดสดทางช่อง3ขึ้นชกกันในวันเสาร์ที่6สิงหาคมนะครับ2565 เวลา 12:20 น.โดยประมาณนะครับวันนี้ผลงานการประกบคู่มวยนะครับเป็นหน้าที่ของนายหัววิทยาเพชร 40,000 นะครับโปรโมเตอร์ในศึกเพชรวิทยานะครับประกบไว้ถือว่าน่าชมน่าลุ้นน่าเชียร์แล้วก็น่าติดตามเลยนะครับเพราะว่ามีมวยรอบ ตัดเชือกให้ลุ้นกัน2คู่นะครับแล้วก็มีการป้องกันแชมป์อีก1คู่ครับ มาเริ่มที่คู่ที่1เลยนะครับคู่ที่1นี้เป็นมวยรอบแชมเปี้ยนมาบินแบบน็อกเอาท์ครั้งที่10นะครับรอบตัดเชือกคนชนะนี่ก็จะเดินหน้าผ่านเข้าไปชิงชนะเลิศนะครับกับแก่นพิทักษ์นายาปักวีทันทีนะครับส่วนคนแพ้ก็จะไปชิงอันดับ3กับปุกเสกใหญ่เชยซีฟู้ดครับ ทางด้านฝ่ายแดงนะครับเพชรลำพูนบำรุงสิทธิ์นะครับส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินก็คือนพเดชช.5 พยัคฆ์นะครับชกกันในพิกัด125 ปอนด์นะครับเมื่อช่วงเช้านะครับทางด้านฝ่ายแดงนะครับเพชรลำพูนนี่เหลือเชื่อเลยนะครับมาเหยียบตาชั่งครั้งแรกนี่ช่างเหยียบตาชั่ง128 ปอนด์นะครับต้องลดถึง3 ปอนด์เลยนะครับแล้วก็ไปวิ่งกลับมา ไม่นานนะครับเหยียบตาชั่งครั้งที่2เหลืออยู่แค่จุด2นะครับลดเหลือ 125.2 ลดอีกจุด2นะครับก็ถือว่าลดไม่นานนะครับน่าจะไม่ได้คุมมาจากค่ายนะครับมาถึงก็เลยอาจจะเกินอยู่เยอะไปหน่อยนะครับพอวิ่งไม่นานนะครับก็ลดน้ำหนักผ่านเรียบร้อยนะครับก็ถือว่าผ่านเรียบร้อยแล้วนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับนพเดชนี่ก็ช่วงเช้ามาเหยียบตาชั่ง 125.8 ลดไปจุด8นะครับคุณในความสูงความยาวก็ดูว่าทางด้านฝ่ายแดงนะครับเพชรลำพูนจะเหลื่อมๆนิดๆนะครับ ทางด้านฝ่ายแดงเพชรลำพูนนี่ก็เป็นนักชกจากจังหวัดลำพูนนะครับวัย 26 ปีนะครับฟิตซ้อมอยู่ที่วพลำปางครับมีทางด้านหมวดดับลำปางร้อยตำรวจโทประดับสุลินโทนะครับเป็นหัวหน้าคณะแล้วก็ดูแลเรื่องการฟิตซ้อมเพชรลำพูนนี่เป็นมวยซ้ายนะครับประเภทเข่าเปิดเกมชนนะครับปั้มตีแข็งแกร่งแข็งแรงนะครับหมัดศอกสวนรุนแรงแล้วก็อันตรายนะครับเก๋ากระดูกดีชกมานานเลยนะครับ3ฟอร์มหลังนี้ก็มีแพ้1แล้วก็ชนะ2ไฟส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับนพเดชนี่เป็นนักชกจากจังหวัดสุรินทร์นะครับวัย 20 ปีนะครับฟิตซ้อมอยู่ที่ช.5 พยัคฆ์ปทุมธานีนะครับมีเสี่ยชายสุโขทัยพัชนินมีจันทร์นะครับเป็นหัวหน้าคณะดูแลเรื่องการฟิตซ้อมมีแดงเขาทรายนะครับ เจ้าของสีเสื้อแล้วก็ให้การสนับสนุนทางด้านนพเดชด้วยนะครับนพเดชได้มวยขวาครบเครื่องเตะต่อยรุนแรงนะครับวงในปั้มตีคล้องตีรุนแรงหมัดศอกสวนรุนแรงแล้วก็อันตรายหน้าเสือบรรยากาศค่อนข้างดีนะครับถ้าชกที่ช่องเวทีมวยสยามอ้อมน้อยแห่งนี้นะครับเพราะว่าลูกพี่นะครับเสี่ยชายสุโขทัยก็เป็นหนึ่งในโปรโมเตอร์ผู้ประกบคู่มวยที่ศึกจ้าวมวยไทยแห่งนี้นะครับบรรยากาศก็ดูว่าถ้าชกที่นี่บรรยากาศไม่เสียเปรียบนะครับ วันนี้นะครับเลทหลังจากช่างนี้เปิดอยู่ที่ฝ่ายแดงนะครับเพชรลำพูนบำรุงสิทธิ์เป็นต่ออยู่ในราคา 11-8 เลยนะครับเพราะว่าชื่อมวยมาก่อนนะครับปะทะกับเบอร์ใหญ่มาเยอะกว่ากระดูกมวยดูดีกว่านะครับวันนี้ผมก็ยังมองแล้วก็ชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับเพชรลำพูนบำรุงสิทธิ์นะครับชื่อมวยมาก่อนนะครับช่วงเช้าน้ำหนักเยอะก็จริงแต่ลดไม่นานนะครับลดไม่นานลดแป๊บเดียวเองนะครับลดแป๊บเดียวก็ถือว่าน้ำหนักก็อาจจะปล่อยๆมาที่ค่ายนะครับไม่ได้คุมนะครับมาลดแป๊บเดียวก็ผ่านเลยนะครับวันนี้ก็ดูว่าชื่อมวยกระดูกมวยดูได้เปรียบนะครับวันนี้น่าจะเอาชนะนพเดชช.5 พยัคฆ์ไปได้แบบสนุกนะครับพร้อมกับเข้าไปชิงชนะเลิศกับแก่นพิทักษ์นายาปาร์ควิวนะครับในมวยรอบแชมเปี้ยนมาบินแบบน็อกเอาท์ครั้งที่ 10 ได้สำเร็จครับเลทหลังชั่งนะครับเปิดอยู่ที่ฝ่ายแดงเพชรลำพูนเป็นต่ออยู่ในราคา 11-8 ครับ คู่นี้ก็มองไปที่ฝ่ายแดงนะครับเพชรลำพูนบำรุงสิทธิ์ครับ มาถึงคู่ที่2นะครับเป็นการป้องกันแชมป์ไฟเวท 112 ปอนด์เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับมาดูที่ฝ่ายแดงเจ้าของแชมป์นะครับประตักหินปักบางค้าข้าวนะครับหรือว่าซินบีมวยไทยหรือว่าชื่อเก่าก็พยัคฆ์42ววิวัฒนานนท์นะครับ ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับมีการเปลี่ยนแปลงนะครับแก้ไขนะครับเป็นทางด้านเพชรตาเสือสอวังเสือนะครับหรือว่าสิทธิ์เบญจมะหรือว่าลูกบอดตกป่านะครับพิกัด 112 ปอนด์นะครับเดิมทีจะเป็นทางด้านทศกัณฐ์นะครับแต่ว่าทศกัณฐ์ได้แจ้งถอนไปนะครับทีมงานโปรโมเตอร์จึงไปดึงเอาทางด้านเพชรตาเสือสอวังเสือมาเข้าเวรแทนนะครับก็รู้ตัวประมาณเกือบอาทิตย์นะครับแต่การเตรียมตัวก็ดูเป็นรองตัวยืนนะครับ เมื่อช่วงเช้านะครับทางด้านฝ่ายแดงประตักหินก็มา 112.4 ลดไป 0.4 นะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรตาเสือก็มา 113 ลดไป 1 ปอนด์นะครับก็ถือว่าลดเสร็จเป็นคนสุดท้ายเลยนะครับทางด้านเพชรตาเสือนะครับเพราะว่าช่วงหลังๆ112 ปอนด์ไม่ได้ชกมานานแล้วนะครับ ทางด้านฝ่ายคู่นี้ความสูงความยาวนี่ก็ดูว่าทางด้านฝ่ายน้ำเงินจะดูเหลื่อมๆนิดๆนะครับเพชรตาเสือสองวังเสือจะได้ลอยได้เหลื่อมนิดๆนะครับแต่ก็ถือว่าไม่มากนะครับทางด้านฝ่ายแดงประตักหินนี่ก็เป็นนักชกจากจังหวัดสงขลาวัย 20 ปีนะครับฟิตซ้อมอยู่ที่ซินบีมวยไทยนะครับมีคุณ ต่อประตักสจุลเสนนะครับเป็นหัวหน้าคณะนะครับดูแลเรื่องการฟิตซ้อมมีเสียบ่าวปากบางค้าข้าวนะครับเจ้าของสีเสื้อให้การสนับสนุนนะครับประตักหินนี่เป็นมวยขวานะครับอาวุธครบเครื่องเตะขาต่อยหมัดเจาะยางหมัดหนักศอกแรงนะครับวงในไล่แขนนะครับของรัดฟัดตีรุนแรงนะครับบูสู้ดุดันนะครับฟอร์มสดเลยนะครับ สี่ไฟหลังสุดนี่สะดุดไฟล่าสุดเท่านั้นเองนะครับก่อนหน้านั้นชนะมาตลอดเลยนะครับสะดุดไฟแพ้ให้กับทางด้านทศกัณฐ์ช้างนครศรีนะครับที่จังหวัดตรังนะครับแต่ว่าก่อนหน้านั้นนี่ถือว่าฟอร์มสดมาตลอดเลยนะครับ ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรตาเสือนี่ก็เป็นนักชกจากจังหวัดฉะเชิงเทราวัย 18 ปีนะครับมาเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยสีโอปอนะครับมีหมวดสีโอปอนะครับกองเกียรติภูลเกิดนะครับเป็นหัวหน้าคณะแล้วก็ดูแลเรื่องการฟิตซ้อมนะครับ เป็นมวยขวานะครับฝีมือครบเครื่องตีนหน้าแรงนะครับเตะขวาต่อยขวาล็อกตีเหนียวแน่นนะครับฉลาดหลักเหลี่ยมดีนะครับแต่ว่าการเตรียมตัวดูแล้วเป็นรองนะครับแล้วก็ช่วงเช้ามาน้ำหนักเกิน1ปอนด์ก็ถือว่าลดเสร็จเป็นคนสุดท้ายด้วยนะครับ3ฟอร์มหลังนะครับของทางด้านฝ่ายแดงฝ่ายน้ำเงินนะครับผู้ท้าชิงเพชรตาเสือก็มีแพ้น็อกยก4ประตักหินปากบางค้าข้าวที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับวันนั้นเป็นการชิงแชมป์ว่าง112ปอนด์นะครับแพ้น็อกให้กับทางด้านประตักหินมาแล้ว1ครั้งนะครับหลังจากนั้นนะครับก็ไปแพ้คะแนนอภิเดชเดชเพชรสีทองนะครับที่ราชดำเนินนะครับล่าสุดนี้ชนะคะแนนเพชรชุมพรท่าแซะยาศักดิ์นะครับที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อย3ไฟหลังนี้แพ้ไป2ไฟแล้วก็ชนะ1ไฟนะครับหลังๆนี่ต้องบอกว่าทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับเป็นตาเสือนี่ไฟสุดท้ายชกไว้115ปอนด์ด้วยนะครับก่อนหน้านั้นก็116ปอนด์ก็ดูว่าเวท112ปอนด์น่าจะบีบอยู่พอสมควรนะครับไม่น่าจะเป็นน้ำหนักธรรมชาติของทางด้านฝ่ายน้ำเงินเพชรตาเสือนะครับแล้ววันนี้มาเข้าเวรแทนด้วยนะครับการเตรียมตัวก็ดูเป็นรองด้วยนะครับแล้วก็เวทพิกัดนี้ก็เป็นเวทพิกัดที่บีบด้วยนะครับ ลดน้ำหนักเสร็จเป็นคนสุดท้ายด้วยนะครับทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรตาเสือสอวังเสือนะครับวันนี้เลทหลังจากช่างนะครับเปิดอยู่ที่เจ้าของแชมป์ฝ่ายแดงนะครับประตักหินปากบางค้าข้าวเป็นต่ออยู่ในราคา 11-8 เลยนะครับเคยชนะน็อกมา1ครั้งเป็นตัวยืนอยู่ในรายการวันนี้การเตรียมตัวดูดีกว่าและน้ำหนักก็มาสวยกว่าด้วยนะครับวันนี้ก็มองไปที่ฝ่ายแดงนะครับประตักหินปากบางค้าข้าวนะครับน่าจะเอาชนะเพชรตาเสือสอวังเสือนะครับป้องกันแชมป์ครั้งที่2ของตัวเองได้สำเร็จนะครับในวันนี้เลทหลังช่างนะครับเปิดอยู่ที่ฝ่ายแดงประตักหินปากบางค้าข้าวเป็นต่ออยู่ในราคา 11-8 นะครับมองไปที่ฝ่ายแดงนะครับประตักหินปากบางค้าข้าวครับ มาถึงคู่ที่3นะครับเป็นคู่เอกนำรายการนะครับแล้วก็เป็นมวยรอบท็อปวันมือมันพันดุครั้งที่4นะครับรอบตัดเชือกอีกเช่นเดียวกันนะครับคนชนะคู่นี้ก็จะเดินหน้าเข้าไปชิงชนะเลิศกับทางด้านเพชรสิริชัยเดชเพชรสีทองทันทีนะครับส่วนคนแพ้ในคู่นี้ก็จะไปชิงอันดับ3กับทางด้านวัชรชัยแดงขาวสายนะครับ ทางด้านฝ่ายแดงนะครับจอมโหดชอเกตวีนานะครับหรือว่าสิทธิมนัสเอียดศรีหรือว่าเจพาวเวอร์รูปภูเก็ตนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับ2ฝั่งโขง FA Group นะครับพิกัด135ปอนด์นะครับเมื่อช่วงเช้านะครับทางด้านฝ่ายแดงจอมโหดนี่ก็มา136ลดไป1ปอนด์นะครับส่วนฝ่ายน้ำเงิน2ฝั่งโขงนะครับมา 135.4 ลดจุด4นะครับคู่นี้ความสูงความยาวดูว่าทางด้านฝ่ายแดงนะครับจอมโหดจะดูได้เหลื่อมๆนิดๆนะครับเนื้อตัวนี้สวยทั้งคู่เลยนะครับ ทางด้านฝ่ายแดงจอมโหดนี่ก็เป็นนักชกจากจังหวัดศรีสะเกษวัย 24 ปีนะครับฟิตซ้อมเที่ยวนี้นะครับมาที่ฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยทีเด็ด 99 นะครับอยู่ในความดูแลของเฮียตีสะพานควายนะครับสรศักดิ์แซ่ตั้งนะครับมีอาจารย์เฉวงศักดิ์อักษรชูนะครับเป็นผู้จัดการของทางด้านจอมโหดนะครับจอมโหดนี่เป็นมวยซ้ายนะครับเข่าในเหนียวเปิดเกมสาดแข้งซ้ายนะครับปั้มตีแข็งแกร่งแข็งแรงบู๊ดุดันนะครับเก๋ากระดูกดีนะครับแต่ว่ามีช่วงหนึ่งหายไปพักใหญ่ๆเลยนะครับแต่ว่าก็ได้กลับมาหายใจไว้แล้วถึง3ไฟต์นะครับก็ดูว่าสภาพร่างกายเริ่มที่จะกลับมาเข้าที่เข้าทางแล้วนะครับแต่ว่ากระดูกดีกว่าแน่นอนนะครับ ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับสองฝั่งโขงนี้เป็นนักชกจากจังหวัดหนองคายนะครับวัย 20 ปีนะครับฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวย FA Group นะครับมีเสียเหลี่ยมบุญธรรมเรืองยะวีนะครับเป็นหัวหน้าคณะและก็ผู้จัดการร่วมกับเสียต๋องสุรพลประสิทธิพันธ์นะครับแล้วก็ดูแลการฟิตซ้อมของทางด้านฝ่ายน้ำเงิน2ฝั่งโขงนะครับ สองฝั่งโขงนี่เป็นมวยขวานะครับเพชรเครื่องดักสาดแข้งต่อยหมัดรุนแรงนะครับวงในปั้มตีแข็งแกร่งแข็งแรงนะครับศอกสวนรุนแรงแล้วก็อันตรายฟอร์มสดมาตลอดนะครับ12 ไฟต์หลังสุดนี่สะดุดไฟต์สุดสะดุดแพ้ไฟต์ล่าสุดเท่านั้นเองนะครับซึ่งก่อนหน้านั้น12 ไฟต์นี่ชนะถึง 10 ไฟต์แล้วก็เสมอ 1 ไฟต์นะครับเพิ่งจะแพ้ไฟต์ล่าสุดเท่านั้นเองนะครับฟอร์มสดมาตลอดเลยนะครับโดยที่ 3 ฟอร์มหลังนี้ก็ชนะ 2 ไฟต์แล้วก็สะดุดแพ้ไฟต์ล่าสุดให้กับชาติมังกรช5พยัคฆ์ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยแห่งนี้นะครับก็ดูว่าวันนั้นอาจจะดูว่าเกมการชกไม่กดดันมากนะครับเพราะว่าด้วยแต้มที่มีตุนอยู่ค่อนข้างจะเยอะพอสมควรนะครับก็น่าจะพาตัวเองผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศได้อยู่แล้วนะครับนัดสุดท้ายจึงไม่มีผลมากนักนะครับจึงไม่กดดันกับเกมการชกนะครับถึงแม้ว่าแพ้แต่ก็ผ่านเข้ารอบนะครับวันนั้นก็ดูไม่กดดันก็เลยเกมการชกสุดท้ายแพ้ให้กับชาติมังกรท5พยัคฆ์ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยไปนะครับ คู่นี้ฟอร์มหลังๆนี้ก็ถือว่าใกล้เคียงกันนะครับชนะคนละ2ไฟต์แล้วก็สะดุดแพ้1ไฟต์นะครับสภาพร่างกายสดห้าวเลยก็อยู่กับทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับ2ฝั่งโขง FA Group นะครับส่วน เก๋ากระดูกดีนะครับชื่อมวยมาก่อนปะทะกระเบยใหญ่มาเยอะกว่าแล้ววันนี้ดูได้เหลื่อมได้ลอยกว่าได้สูงกว่าด้วยก็เป็นทางด้านฝ่ายแดงนะครับจอมโหดชอเกตวีนานะครับ วันนี้เลทหลังจากช่างนะครับเปิดอยู่ที่ฝ่ายแดงนะครับจอมโหดชอเกตวีนานะครับเป็นต่ออยู่ในราคา 11-8 นะครับชื่อมวยมาก่อนสภาพร่างกายเริ่มที่จะกลับมาดีเหมือนเดิมแล้วนะครับเพราะว่าได้กลับมาหายใจเคลื่อนไหวไว้3ไฟแล้วดูว่าสภาพร่างกายดูดีกว่าแล้วก็ทางด้านฝ่ายน้ำเงินไฟสุดท้ายชกกับทางด้านชาติมังกรช5พยัคฆ์ก็ดูว่าชกไว้ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับไฟสุดท้ายนะครับวันนี้ก็เลยมองแล้วก็ชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับจอมโหดชอเกตวีนานะครับวันนี้น่าจะเอาชนะคะแนนรุ่นน้องอย่าง2ฝั่งโขง FA Group นะครับพร้อมกับผ่านเข้าไปชิงชนะเลิศกับเพชรสิริชัยเดชเพชรสีทองในมวยรอบมวยมันพันดุครั้งที่4ได้สำเร็จนะครับเลทหลังช่างนะครับเปิดอยู่ที่ฝ่ายแดงจอมโหดเป็นต่ออยู่ในราคา 11-8 นะครับคู่นี้ก็มองไปที่ฝ่ายแดงนะครับจอมโหดชอเกตวีนาครับ ฝากสปอนเซอร์ใจดีด้วยนะครับสำหรับท่านใดนะครับกำลังมองหาที่ออกตัวบังทุนชอบลุ้นชอบเชียร์นะครับแอดไปที่ @muaydung @มวยดังครับสมัครฟรีรับยูสก่อนเริ่มนะครับระบบอัตโนมัติที่ดีที่สุดมั่นคงบริการดีนะครับต้องแอดมวยดัง มาต่อกันที่คู่ที่4นะครับซึ่งเป็นหลังคู่เอกนะครับฝ่ายแดงก็คือไข่มุกขาววจักรวุฒินะครับหรือว่าเพชร40,000ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับประกาศศึกแก้วสำริดนะครับหรือว่าสิทธิ์วกห้วยยอดนะครับพิกัด122 ปอนด์เมื่อช่วงเช้านะครับทางด้านฝ่ายแดงไข่มุกขาวมา 123.8 ลด 1.8 นะครับแต่ก็ลดผ่านเรียบร้อยแล้วนะครับลดไม่นานนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับประกาศศึกมา 122.6 ลดไป 0.6 นะครับคู่นี้ความสูงความยาวก็ดูว่าทางด้านฝ่ายแดงนะครับไข่มุกขาวจะดูเหลื่อมๆลอยๆนิดๆนะครับ ทางด้านฝ่ายแดงไข่มุกขาวนี่ก็เป็นนักชกจากนครศรีธรรมราชวัย 17 ปีนะครับฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยเพชร40,000นะครับมีในหัววิทยาเพชร40,000นะครับเป็นหัวหน้าคณะดูแลเรื่องการฟิตซ้อมนะครับมีเสียไก่วอจักรวุฒินะครับเจ้าของสีเสื้อให้การสนับสนุนนะครับเป็นมวยขวานะครับเข่าในเหนียวสาดแข้งแรงนะครับวงในขวาคอล็อกตีรุนแรงหลักเหลี่ยมดีนะครับ3ฟอร์มหลังก็มีชนะไป2ไฟแล้วก็สะดุดแพ้1ไฟครับโดยเฉพาะไฟสุดท้ายนี่โชว์ฟอร์มไว้สวยเลยนะครับชนะคะแนนพลังเพชรสสต้อย8ริ้วที่เวทีอตก3วันนั้นโชว์ฟอร์มไว้สวยเข้าตาเซียนเลยนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับประกาศศึกนี้เป็นนักชกจากจังหวัดพัทลุงนะครับคู่นี้ก็ดาร์บี้แมตช์แห่งภาคใต้นะครับประกาศศึกนี้ก็วัย 22 ปีนะครับฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยแก้วสำริดนะครับมีคุณอนันต์จันติ๊บนะครับหรือว่าสีเมืองสิงห์สวนเงินนะครับเป็นหัวหน้าคณะแล้วก็ดูแลเรื่องการฟิตซ้อมประกาศศึกนี้เป็นมวยซ้ายนะครับเปิดเกมเตะซ้ายรุนแรงนะครับหลักเหลี่ยมดีวงในก็มีไล่แขนนะครับขวางหน้าดันแทงแรงนะครับศอกสวนรุนแรงแล้วก็อันตรายนะครับ3ฟอร์มหลังนี่ดูเป็นรองนะครับ3ฟอร์มสุดท้ายของทางด้านฝ่ายน้ำเงินประกาศศึกก็แพ้ไป2ไฟนะครับแต่ว่าไฟล่าสุดนี้แจ้งเกิดสำเร็จนะครับเอาชนะน็อกยก3มีชัยปอเอ็มเฮงที่ราชดำเนินนะครับ3ฟอร์มหลังนี่ดูว่าทางด้านฝ่ายแดงนะครับไข่มุกขาวจะดูได้เปรียบนะครับเพราะว่าชนะไปถึง2ไฟสะดุดแพ้เพียงแค่ไฟเดียวเท่านั้นเองนะครับแล้วก็ต้องบอกอย่างที่เรียนแจ้งไว้นะครับไฟสุดท้ายนี่ชกไว้สวยเข้าตาเซียนเลยนะครับชนะคะแนนทางด้านพลังเพชรสสต้อย8ริ้วไปได้นะครับถือว่าเข้าตาเซียนเลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับวันนี้ลูกพี่นะครับวิทยาเพชร40,000เป็นโปรโมเตอร์ผู้ประกบคู่มวยในวันนี้ด้วยนะครับดูว่าบรรยากาศสภาพแวดล้อมต่างๆดูดีกว่านะครับทำนิดทำหน่อยราคาไหลเร็วกว่าคู่ขี้สูสียังไงก็ไม่เสียเปรียบด้วยนะครับทางด้านฝ่ายแดงนะครับไข่มุกขาววจักรวุฒินะครับเลทหลังชั่งนะครับเปิดอยู่ที่ฝ่ายแดงไข่มุกขาววจักรวุฒินะครับเป็นต่ออยู่ในราคา3-2นะครับวันนี้ก็ยังมองไปที่ฝ่ายแดงนะครับไข่มุกขาววจักรวุฒินะครับบรรยากาศสภาพแวดล้อมต่างๆดูดีกว่าแน่นอนนะครับเพราะว่าลูกพี่เป็นโปรโมเตอร์ในวันนี้นะครับแล้วก็ที่สำคัญไฟสุดท้ายนี่โชว์ฟอร์มไว้เข้าตาเลยนะครับวันนี้น่าจะเอาชนะประกาศศึกแก้วสำริดนะครับไปได้แบบสนุกเลยนะครับ เลทหลังชั่งนะครับเปิดอยู่ที่ฝ่ายแดงไข่มุกขาววจักรวุฒิเป็นต่ออยู่ในราคา3-2นะครับวันนี้มองไปที่ฝ่ายแดงนะครับไข่มุกขาววจักรวุฒิครับ มวยชอบ1ตัวนะครับที่ศึกจ้าวมวยไทยในวันนี้นะครับมองไปที่คู่ที่4นี่เลยนะครับมองไปที่ฝ่ายแดงไข่มุกขาววจักรวุฒินะครับเลทหลังชั่งเป็นต่ออยู่ในราคา3-2ครับมวยชอบที่ศึกจ้าวมวยไทยในวันนี้นะครับมองไปที่คู่ที่4ฝ่ายแดงครับไข่มุกขาววจักรวุฒิครับ สำหรับวันนี้นะครับก่อนที่ท่านจะนำไปลงทุนนะครับขอให้ท่านนำไปวิเคราะห์ก่อนอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าการลงทุนนะครับตั้งอยู่บนความเสี่ยงเพราะฉะนั้นผู้ลงทุนควรลงทุนด้วยความระมัดระวังนะครับถ้าอยู่ตัวดีก็บังกันเอาไว้หน่อยนะครับแต่ถ้าอยู่ตัวไม่ดีก็ขยับขยายนะครับเอาตัวรอดให้สำเร็จแล้วท่านจะมีความสุขกับการลงทุนในวันนี้นะครับอย่างที่บอกนะครับมวยชอบอาจจะไม่ใช่มวยชนะ 100% เสมอไปอาจจะแพ้หมดเลยก็ได้นะครับขอย้ำว่ามวยชอบอาจจะแพ้หมดเลยก็ได้ฉะนั้นท่านเอาไปวิเคราะห์ก่อนการลงทุนอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ขอพี่น้องแฟนมวยทุกท่านนะครับเฮงๆรวยๆกันทุกท่านเลยนะครับวันนี้เข้าตัวไหนจิ้มตัวไหนลงทุนตัวไหนก็ขอให้ถูกแล้วก็เข้ากันทุกตัวเลยครับรวยๆเฮงๆกันทุกท่านสุดท้ายนี้นะครับขอให้พี่น้องแฟนมวยทุกท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์นะครับปลอดภัยจากโควิด -19 ไปได้ด้วยดีนะครับไม่ประมาทการ์ดอย่าตกนะครับต้องตั้งการ์ดขึ้นมาสูงๆเลยนะครับเราจะผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันให้ได้นะครับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ